เราเห็นแสงสุดท้ายในหลากหลายพื้นที่ส่งท้ายปีเก่า 2567 ไปแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมไปชื่นชมความสวยงามของแสงแรกในหลากหลายพื้นที่ภาคใต้กันค่ะ สำหรับแสงแรกนะคะในปี 2568 พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแสงแรกที่จังหวัดพังงาค่ะ ชื่นชมแสงแรกของปี 2568 ที่บริเวณจุดชมวิวสุดปังฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นจุดชมวิวเสม็ดนางชีบูติก รีสอร์ทบ้านหินร่ม หมู่ที่ 2 ตำบลคลองเคียง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติที่มีการชื่นชอบและหลงใหลในธรรมชาติ มาสัมผัสกับแสงแรกของวันขึ้นปีใหม่ 2568 ทำให้ห้องพักในบริเวณดังกล่าวถูกจองเต็มทุกหลังค่ะ โดยเฉพาะจุดชมวิวเสม็ดนางชี ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง 8 ปีที่ผ่านมา นอกจากมีจุดชมวิวที่สุด Amazing อ่าวพังงาแบบพาโนรามา 180 องศาแล้ว ยังมีเกาะป่าเกาะนะคะ เป็นบริเวณทิวทัศน์ที่เป็นป่าเกาะ เป็นเขาหินปูนหลากหลายรูปแบบเรียงรายกันอยู่สวยงาม จนสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ผู้ประกอบการก็ได้สร้างห้องพักเก๋ๆสไตล์บูติก เตรียมพร้อมรังสรรค์เมนูซีฟู้ดที่แสนอร่อย โดยสดค่ะเป็นวัตถุดิบสดใหม่ใช้วัตถุดิบจากชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ ปัจจุบันได้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญที่ต้องห้ามพลาดของจังหวัดพังงา ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ